ด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีผนึกกำลังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สร้างสรรค์นวัตกรรมขับเคลื่อนงานวิจัย ตอบโจทย์การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอาราม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำโดยดร.ดำรงศรีพระราม รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาการวิจัย และการบริการวิชาการแก่สังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาที่มีความโดดเด่นของทั้งสองสถาบัน ได้แก่เกษตรศาสตร์ ผลไม้ อาหารประมง การพัฒนาชุมชน คาร์บอนเครดิต และปัญญาประดิษฐ์สำหรับความร่วมมือดังกล่าวจะมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การทำวิจัยร่วมกัน การพัฒนาหลักสูตร รวมถึงการจัดกิจกรรมทางวิชาการ ที่ส่งเสริมการบูรณาการความรู้สู่การแก้ไขปัญหา และสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆให้แก่สังคม อาทิการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์พืชใหม่ๆ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI ในภาคเกษตรกรรม และการศึกษาแนวทางลดการปล่อยคาร์บอนเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นค่ะ